เจ้าหน้าที่หน่วยงานในจังหวัดกาญจนบุรีกันชาวบ้านไม่ให้เข้าพบเพื่อยื่นหนังสือร้องขอความช่วยเหลือกับนายกรัฐมนตรี ในการลงพื้นที่ รับทราบปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในจังหวัดกาญจนบุรี ตัวแทนกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบในกรณีอุทยานแห่งชาติเขาแหลมประกาศทับที่ทำกิน อำเภอทองผาภูมิสังขบุรี ประมาณ สิบ คนเตรียมเอกสารและคำร้อง พร้อมกับป้ายร้องขอความช่วยเหลือกับนายกรัฐมนตรี เพื่อที่จะขอเข้าพบได้ยื่นเอกสารกับนายกรัฐมนตรี ให้ทราบถึงความเดือดร้อนของพี่น้องชาวอำเภอสังขบุรีและทองผาภูมิ ที่ถูกอุทยานแห่งชาติเขาแหลมประกาศครับ พระราชกฤษฎีกาจัดตั้งนิคมสหกรณ์สังขบุรีและทองผาภูมิกว่า สามแสน มายานานกว่า สามสิบสอง ปีไร้หน่วยงานที่แก้ไขให้ชาวบ้านได้ เมื่อกลุ่มชาวบ้านเดินทางมาถึง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีถูกเจ้าหน้าที่ ที่แจ้งว่าเป็นศูนย์ดำรงธรรมและฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงตำรวจภายในจังหวัด เชิญตัวเข้ามาภายในห้องและสอบปากคำและพยายามหลอกชาวบ้านว่าจะจัดสถานที่ให้เข้าพบนายกรัฐมนตรี แต่พอเมื่อถึงเวลานายกรัฐมนตรีมาถึง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ชาวบ้านถูกเจ้าหน้าที่กันไม่เข้าพื้นที่เพื่อที่จะให้เข้าพบนายกรัฐมนตรี และหลอกให้นั่งรออยู่ภายในห้อง โดยมีเจ้าหน้าที่มากกว่า ห้าสิบ นายทั้งตำรวจหน่วยความมั่นคง ยืนกันประตูและขวางไม่ให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสได้ยื่นหนังสือเพื่อขอความช่วยเหลือกับนายกรัฐมนตรี
เห็นไหมนายก คือเขาไม่เห็นเราหรอก คือคือเขาจะโดนเราจะโดนกักแบบนี้ตลอด มันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนดูนะฮะเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ที่ไม่ให้เราพบ เจ้าที่ไม่ยอมให้เราเข้าพบนายกนะฮะ ไม่ยอมให้ไม่ยอมให้พวกชาวบ้านชาวสังขบุรีและทองผาภูมิเข้าพบนายกนายกอยู่ตรงนั้นเอง
ยก สูงหน่อยยกสูงหน่อย
ไปบอกแล้ว
ท่านจะมาไหมครับ
พี่รอแป๊บนึง
ท่านท่านจะให้พบไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยอยู่เนี้ยสิบเมตรเองเนี่ยโดนเจ้าหน้าที่
พี่รอ พี่
ก็คือคุณลุงสุรินทร์เนี่ยโดนเจ้าที่กรมน ตำรวจเนี่ยไปดักตั้งแต่เมื่อวานที่บ้าน
พี่รอแป๊บนึงค่ะ
แล้วตลอดการเดินทางเนี่ยก็กักชาวบ้านตลอดพอมาถึงแล้วเจ้าที่ในส่วนของพื้นที่เอง
พี่รอแป๊บนึง
ก็กักรวมไปถึงเจ้าที่ของสำนักนายกเองก็ไม่อนุญาตให้เรา เข้าพบ
หนู พี่รอแป๊บนึงหนูบอกพี่ว่าให้พี่รอแป๊บนึง
ครับ ไล่แต่รอแล้วจะได้เจอ
หนูไปหนูไปนำเรียนแล้วพี่รอแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับเนี่ยคุณนำเรียนนะครับพี่
ใช่พี่รอหนูบอกว่าพี่รอแป๊บ
เพราะว่า นายกมารับปัญหาเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแต่พอประชาชนมาแล้ว เจ้าหน้าที่การแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ
เขาไม่ได้กันนะคะหนูบอกพี่รอแป๊บนึง
จะจะ ได้ได้ครับรอ
ค่ะ
จนกระทั่งเวลาต่อมามีบุคคลที่อ้างว่านสสในพื้นที่มาขอให้ชาวบ้านยุติการยื่นหนังสือกับนายกรัฐมนตรีพร้อมให้ นำป้ายที่เตรียมมายื่นให้กับนายกลดลงและพยายามที่จะยึดป้ายร้องขอความช่วยเหลือกับนายกรัฐมนตรีและป้ายไวนิลโดยแจ้งกลับ ประชาชนผู้มายื่นหนังสือร้องขอความช่วยเหลือกับนายกรัฐมนตรีว่าเพื่อไม่ให้เสียภาพพจน์จังหวัดกาญจนบุรีขอความกรุณาให้เอาป้ายลงไม่ให้ชูป้ายต้องขอความช่วยเหลือและรับปากว่า จะเป็นคนเอาหนังสือไปให้นายกรัฐมนตรีนสสในพื้นที่เซ็นรับเอกสารที่เรียนถึงนายกรัฐมนตรี โดย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรับปากว่าจะยื่นให้กับนายกรัฐมนตรีเองด้วยมือ
กลุ่มชาวบ้านกลุ่มนี้นะครับ อยู่ภายใต้กิจการจัดตั้งนิคมสหกรณ์สังขบุรีและทองผาภูมิปีหนึ่งแปดนะฮะซึ่งในหลวงรัชกาลเก้าประกาศเป็นราชกิจการครับ
รอตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยว
ได้ครับ
ตามเจ้าหน้า
ได้ครับ แล้วพอภายหลังเองนะฮะ ปีหนึ่งแปดนะพอภายหลังนะอุทยานแห่งชาติเขาแหลมประกาศพื้นที่ครอบบริเวณนะครับท่านผู้ชมครับครอบบริเวณ นิคมสหกรณ์ทั้งสองอำเภอครับพื้นที่กว่าสามแสนไร่นะครับหลังจากครอบบริเวณแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บังคับใช้กฎหมายกับพี่น้องประชาชนนะครับแต่ประชาชนเนี่ยเขาเดือดร้อนมาตั้งแต่ปีสามสี่จนมาจนถึงรัฐบาลปัจจุบันนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ครับทุกๆครั้งที่จะเข้าพบนายกครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็แล้วแต่จะถูกหน่วยงานราชการนะครับไม่ทั้งเป็นกรมหน่วยความมั่นคงตำรวจหรือแม้กระทั่งนะฮะหน่วยงานจังหวัดเองเนี่ยก็จะกัก ไม่ให้คุณลุงสุรินทร์สุรินทร์ก้อนและทีมงานเนี่ยเข้าพบเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับแม้ไปที่ไหนก็จะถูกกันหลอกว่าให้รอตรงนี้ตรงนี้สุดท้าย นายกก็ไม่ได้เจอครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเขาให้ไปรอไปรออยู่ในห้องข้างในครับซึ่งก็เป็นไม่ได้ไม่มีเลยครับที่นายกจะเดินมาตรงนี้ขนาดเดินตรงนี้นายกยังไม่มาเลยครับและจะเดินเข้าไปทำไมข้างใน
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ